ศิลปะการเป็นตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ขั้นตอนที่8คือการทิ้ง สิ่งที่ไม่ใช่เราไม่ใช่รัก ด้วยการละทิ้งความสมบูรณ์แบบ ไม่ติดดีติดชั่ว เป็นตัวเองอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในด้านมืดของตนเองได้ วงจรทำซ้ำ ก็จะจบลง ทั้งหมดคือภาพลวงตา ให้ก้าวข้ามไปจนรับแสงและเงา ของตนเองได้อย่างไร้รอยต่อ การจะก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ที่มีความเครียดหงุดหงิด วิตกกังวลคาดหวัง และความกลัวต่อการเสียภาพและตนเองได้นั้น เป็นการเปล่งประกายแทนการหดแสงลง ความไม่สมบูรณ์แบบก็คือความสมบูรณ์แบบที่แท้จริง มันคือการยกระดับจิตของเราให้เหนืออัตตา เหนือค่านิยมทางสังคมและเหนือความเป็นตัวตน เมื่อยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในด้านมืดของตนเองได้ วงจรทำซ้ำก็จะจบลง ทั้งหมดคือภาพลวงตา ให้ก้าวข้ามไปจนรับแสงและเงา ของตนเองได้อย่างไร้รอยต่อ การจะก้าวข้ามความเป็นมนุษย์ที่มีความเครียดหงุดหงิด วิตกกังวลคาดหวัง และความกลัวต่อการเสียภาพและตนเองได้นั้น เป็นการเปล่งประกายแทนการหดแสงลง ความไม่สมบูรณ์แบบก็คือความสมบูรณ์แบบที่แท้จริง มันคือการยกระดับจิตของเราให้เหนืออัตตาเหนือค่านิยมทางสังคม และเหนือความเป็นตัวตน